ดีๆซะหน่อยได้ไหม
โอ้ อร่อยกว่านี้อีก <laughs>
แน่นอน
เบรกครับอันนี้กดเบาๆแล้วค่อยๆเติมเบรก
โอ้โหสั่งได้เลย
<laughs> เป็นไง
<laughs> สั่งได้เลยสุดยอด
สั่งได้เลยนะ สุดยอด <laughs> อืม
สุดยอด สั่งได้เลย
ครับ
เติมอีกก็อยู่อีกเนาะอยู่เลยอ่ะ
นั่นแหละ
อยู่เลยอ่ะ ของเก่ามันไม่
มันไม่เอาด้วยเลยอ่ะ
เอาเลย
เออมัน ลอง ABS ดูดิเนี่ย
เดี๋ยวลองขากลับลองขากลับดีกว่า
ซ้ายๆหมู่บ้านนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราลองขากลับตอนที่เราลองคัน Fortuner คันนั้นเปรียบเทียบ
อ่าอ่าได้
ขนาดโยนสะพานมาแล้วสั่งได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้ว
อืม สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาแล้ว สวัสดี นินันเสียชาติเสียประพรเสีย ครับ วันนี้มา test Toyota Revo 4x4 4x4 4WD หน้าเปลี่ยนเนี่ยลองดูลองเลยเนี่ยแหละ เป็นไงเคยได้ไหม
ไม่เคยได้แล้วแบบนี้
เหรอ
ป่านนี้แล้วน่าจะหมุนแล้วเนี่ย
โอ้โห มันน่าจะหมุนเนี่ย
มันน่าจะหมุนแล้วเนี่ย
อันนี้มันไม่หมุนอ่ะ <laughs> มันไม่หมุนมันไม่หมุน
อะไรหมุน
มันอยู่ที่เราอ่ะจะเอายังไง
งืบงืบเลย
เป็นไง
ยอดยอด
ต้องเอาอีกคันหนึ่งมาแล้วใช่ไหม ต้องมาแน่ๆเดี๋ยวที่ว่าน้องสาวไม่ยอมทำเบรกเดี๋ยวลองไปให้ขับ
เอามาเลยเนี่ย เดี๋ยวได้มาขับคันนี้นะ
เดี๋ยวก็ต้องมา เทิร์นแล้วเทิร์นเลยนะซื้อคืนไม่ได้นะบอกเขา <laughs> พูดเล่นไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ได้
โอ้
โอ้โหได้เลยได้เลยได้เลย
โห เนี่ยถ้าสมมติมอเตอร์ไซค์ตัดหน้านะเอาอยู่
เนี่ยแล้วเมื่อกี้นี่มันซ้ายเป็นทราย
ทราย
ขวา ขวาไม่ใช่ทรายด้วย
ไม่ใช่ทรายจับไม่เท่ากัน
นั่นแหละ
ใช่ ใช้ได้เลยครับ เบรกกระทั่งทิดออดหัวทิ่มเลย
แต่ไม่ มันไม่รุนแรงเหมือนกับไอ้หน้าดิสหลังดำนะถ้าหน้าดิสหลังดำนี่
ใช่ใช่ใช่ คนละเรื่องแล้วมันจะโยนขึ้นกว่านี้เยอะ
มันโยนพุ่งออกไป
นี่ขนาดซ้ายซ้ายนะเมื่อกี้ลงสุดเลยนะ
ครับ
แล้วขวาอยู่ในลาดยางก็เท่ากัน
มัน control ได้ไอ้ถนนเปียกๆนี่ไม่ต้องห่วงแล้วเมื่อก่อนนี้ แต่ก่อนนี้ไอ้หน้าดิสหลังดำนี่ถนนเปียกๆนี่
ไม่กล้าเบรกเลย
เบรกวิธีนี่มันโอ้โห
เช็ดเกียร์อย่างเดียว ต้องเล่นบวกลบอย่างเดียวอ่ะต้องเล่นเกียร์บวกลบอย่างเดียวอ่ะถ้าฝนตกๆอ่ะ
สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้ว ที่เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีเสีย อัศลา แยกหน้าแยกหน้า คุณนินคุณโอ คุณวันเฉลิม คุณปิยะสวัสดีครับ
แล้วเบรกสั่น
คุณพัฒนา คุณเตี้ย ไม่ใช่เด็กคุณเดีย คุณพงษ์นลินทร์ คุณวันเฉลิมสวัสดีทุกท่าน เป็นการเทสที่ สนุกนะ
รุนแรง
สนุกสนุกโอ้ยผมเคยเจออีกคันหนึ่งนี่โอ้โห ซัด100 กว่า
เมื่อกี้ผมลืมบอกด้วยผมกะจะลองในใจว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าไงผมจะเปรียบสถานการณ์เหมือนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเราเนี้ยเราจะเอาอยู่ไหมในระยะความเร็วที่ร้อยหน่อยเมื่อกี้
ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง ครับ ไม่ได้ใส่เข็มขัดกันด้วย
ไม่ได้ตัดกันทั้งคู่เลย
มั่นใจ
มั่นใจผมสั่งได้แหมโยนสะพานมา104แล้วก็มึบอยู่ก็โอเคแล้ว
โยนสะพาน104แต่เบรกนี่ล้อมันร้องโอ๊กให้เราได้ยินเลยของเดิมนี่มันไม่ร้องด้วยมันไปไหนก็ไม่รู้
104 เมื่อกี้ ไม่ลองมันไปมันจะหมุนอย่างเดียวเลย
เนี่ยแหละกระบะ ก็เบรกดีได้ทำได้ไม่ใช่ว่าต้องรถเก๋งเบรกดีไม่จริงหรอก อันนี้ไม่เชื่อ <laughs> ตั้งแต่โบราณมาแล้วผม สวัสดีครับเสี่ยกฤษกร เสี่ยออฟ คุณพัฒนวุฒิคุณ โอ เคนชิโร่ ญี่ปุ่นก็มา สวัสดีครับ คุณสิทธิ์คุณวันเฉลิมสวัสดีเสี่ยนิด ขอไลค์ให้ผมนิดช่วยแชร์ให้ผมหน่อยครับ เขาจะได้รู้ว่า
นี่ขนาดยางเดิมนะเนี่ย
ก็ อย่างเดิมๆเลย
เมื่อกี้ตอนที่ลอง test นั่นยาง BF
ยางเดิมล้อเดิม
นี่ยางเดิมล้อเดิมยังเอาอยู่
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปซ้ายดีกว่าเพราะว่าเขาจะเข้าตลาดกัน เป็น รีโว่ 2.8
โฟ
4 4WD 4 Wheel Drive 4x4 ทุกอย่างเดิมยกเว้นเบรกวันนี้ไม่เดิมแล้วเมื่อก่อนนี้เดิม
ขับเดิมมาตลอด
รู้อย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
เออ วันนี้ ส่งไปให้น้องดูน้องก็ใช้ตัวเดียวกันเนี่ย น้องแต่งเยอะแต่น้องบอกพี่แต่งทีเดียวนี่ไม่มีใครมองเห็นเลย แต่งของหลบเลย
ก็บอกแล้วไงต่อไปเดี๋ยว เนี่ยจะไปต่อนี่กล้าแล้วเพราะว่าเฮ้ยมันเห็นผลแล้วนี่
เนี่ยจะลงใต้เนี่ยเขาเนี่ยมั่นใจแล้วเนี่ย
สวัสดีครับเสี่ย คุณวรพล โอ้ สวัสดีครับ คุณบิ๊ก ก็ มาลองฮะใครที่ยังไม่เคยขับรถ กระบะดิสสี่ล้อผมมีรถให้ลอง ว่า มันจะรู้สึกยังไง แล้วทำไมต้องทำ นี่รู้ยังว่าทำไมต้องทำ
รู้แล้ว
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 <laughs> รู้แล้วว่าต้องทำเนี่ย
กลับมาเช้าพอได้ลองคันนั้นแล้วบอกเอาชุดเหมือนคันนั้นเลย
<laughs> เอาเหมือนคันนั้นเลย
ตั้งใจมานี่เปลี่ยนจานหน้าอย่างเดียวนะเนี่ยมาทำแค่ระเบรกสั่นอย่างเดียวนะเนี่ย
ก็ ว่าจะมาเปลี่ยนจานหน้าแล้วก็ คิดว่ามันปัญหามันอยู่ตรงนั้น
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันแค่ปลายเหตุ
ใช่
ไอ้จานสั่นเนี่ยมันปลายเหตุหนึ่งเพราะเบรกไม่ดีสองข้างหลังมันไม่ช่วยดึง
ไม่ดึงอ่ะ
แล้วมัน control ไม่ได้ด้วยเบรกอะให้เบรกมันดีให้
ใช่
ที่เขาไปทำเบรกใหญ่ๆกันข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยข้างหลังอย่างเดิมเนี่ยโอ้โหยิ่งน่ากลัวเลยนะ
ยิ่งน่ากลัวมันจะหมุนด้วยนะ
ยิ่งน่ากลัวใช่น่ากลัว
อันนี้เราตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าหลังมันดึงเรา
ผมบอกให้ได้เลย ใช่ครับ
น้ำหนักลงเบาะเลย
สวัสดีครับคุณมนัส ดูฮะ ลายนี้เทสไม่ธรรมดาลองดู ลองเดี๋ยวดูย้อนดู <laughs> สวัสดีครับเสี่ยคณิสร ซอยนี้ อีกไม่นานต้องเอาอีสุมาแน่เลยว่างเมื่อไหร่คงมาแน่เลย
ใช่
คือมันเบรกแล้วมันเราแตะลงไปแล้วมันเรา control ได้อ่ะ
ใช่คุมได้เลยสั่งได้จะเอาเยอะเอาน้อยได้เลย พอแบบหนักๆก็อยู่เลย
คือมัน
ไม่เคยได้ยินเสียงยางหลังโอ้ขนาดนี้เลยนะเบรกเร็วเนาะนี่
<laughs>
ผมก็กะว่า feel มันคงไม่เหมือนของเฮียหรอกเพราะของเฮียทั้งโช้คทั้งเบรกนะไอ้ทั้งโช้คทั้งยางครบมาของผมมีแค่เบรกอย่างเดียวผมก็กะว่ามันคงสั่งได้ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันก็สั่งได้
ก็
ดังเดิม
ผมว่านะ ถ้ายางไม่ลื่นนะ เบรกนี่น่าจะดีกว่าคันนั้น
ดีกว่านี้
ดีกว่าคันนั้น
ใช่ใช่อันนี้ยางมันลื่นยางเดิมมันลื่นอยู่แล้ว
คือล้อมันหยุดแล้วอะยางมันร้องโอ๊กไปแล้วอะ
ครับครับ ครับ มันต้อง BF หน่อยถึงจะแน่นอน
<laughs>
แล้วก็โชว์อีกสักหน่อย
ต้องโชว์อีกหน่อยอะ เนี่ยจอดข้างนอกนี่ก็ได้ เนี่ย
อืม
เป็นไง
สุดยอดสุดยอดคุ้มค่า
คุ้มนะ
คุ้มค่า
ไม่เสียดายตังค์
ไม่ได้ตังค์
โอ้ย
<laughs> คุ้มค่า
ไม่เสียดายขอบพระคุณมากเลยครับที่วางใจครับ
ครับผม ครับผม
ถ้ายังไงอย่าลืมเอามาเช็คนะ
ได้
15,000 ถึง 20,000 เนี่ยช่วงนี้อันไหนถึงก่อนก็แวะเข้ามา
15,000เนาะ
15,000 ถึง 20,000 ช่วงนี้ว่างเมื่อไหร่ก็เข้ามาเพราะเวลา
ได้เลย
คนตังเยอะนี่ส่วนมากเวลาจะไม่มี
ไม่มีเนี่ยโหดูมานานแล้วเนี่ยจะมาเนี่ยคุย
มี ไว้ง่าย
โทรมาหลายรอบแล้วเนี่ย
มีตังยังไม่มีเวลามีเวลายังไม่มีตังค์
ใช่
<laughs>
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูฮะเดิมจริงๆไม่ได้โกไม่ได้หลอก นี่ยางเอาวันนี้เอายางอะไหล่มาใส่ เบรกหน้าจานเป็น Delios ฮะ340ของ New Fortuner
เราก็กะว่า feel มันจะไม่ได้เท่านู้นนะเพราะยางเรายางเดิมนะ เจ้าของเบรกกันแล้ว เทปโลกันขนาด104นะโดดนะแล้ว ปังแบบอยู่เลยอ่ะ
สวัสดีครับเสี่ยสันติ โอเคเดี๋ยวไปลองอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวไปลองมิซูมา
ครับ ครับขอบพระคุณครับที่รับชมเดี๋ยวเอาไว้ดูมีมิตซูอีก2คันนะวันนี้ ครับขอบพระคุณครับเอาไว้เดี๋ยวดูคลิปหน้าต่อครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ